สวัสดีครับ ผมบีนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาสร้างบัญชี Gmail ในมือถือกันนะฮะทำได้ง่ายๆไม่กี่นาทีครับ ไปดูกัน ก่อนอื่นยังไงฝากกดไลค์ กดติดตามเพจ แล้วก็กด Subscribe ช่อง YouTube Beeyond Channel ให้ด้วยนะฮะ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แล้วก็จะมีคลิปดีๆมีประโยชน์แบบนี้มาเสิร์ฟให้กันเป็นประจำแน่นอนครับ โอเคครับ ให้เราเปิดมือถือขึ้นมาก่อนนะครับ จากนั้นให้เราเข้าไปที่ Google Chrome นะฮะ โอเค พอเข้ามาปุ๊บหน้าแรกผมจะเป็นแบบนี้ แต่ละคนไม่เหมือนกันนะ ให้เรา search หา Gmail นะครับเราก็พิมพ์ไปเลยว่า Gmail มันก็จะขึ้นมานะครับ ให้เราเลือกไปเลย Gmail ปุ๊บ โอเค จากนั้นเนี่ยเราก็มาเข้าตรงนี้นะฮะ ไม่ใช่อันแรกนะฮะ อันแรกนี่เป็นโฆษณาของเขา เราเลื่อนลงมานิดนึงนะฮะ ก็เป็น www.google.com นะครับ พอมันเข้ามาหน้านี้นะครับ อันแรกเนี่ยปุ่มสีน้ำเงินเนี่ยมันต้องการให้เราดาวน์โหลดแอปพลิเคชันของ Gmail นะครับ เดี๋ยวเราดาวน์โหลดทีหลังก็ได้นะ สมัครให้เสร็จก่อน แล้วก็เอานิ้วไปจิ้มที่ลงชื่อเข้าใช้นะฮะ พอมันเข้ามาหน้านี้ปุ๊บนะครับ ให้เรามาเลือกที่สร้างบัญชีทางด้านซ้ายล่างเห็นไหมฮะ แล้วมันก็จะขึ้นให้เลือกว่าเราจะสร้างบัญชีสำหรับตัวเราเองใช้ส่วนตัว หรือว่าจะทำเพื่อธุรกิจนะครับ ให้เราเลือกอันแรกนะฮะสำหรับตัวเอง โอเค จากนั้นเนี่ยมันก็ให้เราใส่ชื่อนามสกุลข้อมูลของเรานะครับ ผมก็เดี๋ยวผมใส่ชื่อนามสกุลก่อน ผมใส่สมมุติไปก่อนนะฮะ แต่จริงๆผมแนะนำว่าให้ใส่เป็นข้อมูลของเราจริงๆนะฮะ เพื่อที่ว่าในอนาคตเกิดเราใช้งานเป็นนานๆแล้วมีปัญหาปุ๊บ ไม่ว่าจะเป็นโดนแฮ็กหรือว่าจำรหัสไม่ได้อะไรก็แล้วแต่ เราจะได้มีเอกสารยืนยันหรือว่าข้อมูลยืนยันที่เป็นตัวเราจริงๆให้กับทาง Google นะครับ เพื่อที่จะกู้ข้อมูลกลับมาได้นะฮะ ใน B A B C นะ ชื่อผู้ใช้ให้เราพิมพ์เข้าไปเลย เราก็คิดไว้ก่อนนะครับ เราจะใช้บัญชีเป็นชื่ออะไรนะฮะ Mr. B A B C อย่างนี้แล้วกันนะ สมมุตินะฮะ แล้วก็ด้านล่างมันจะบอกว่าคุณใช้ตัวอักษรตัวเลขและจุดได้นะครับ ฉะนั้นเนี่ยผมใช้จุดไปได้นะฮะ เวลาเราต้องการจะเว้นวรรคนะครับ ให้เราใส่จุดคั่นกลางได้ มันอนุญาต จากนั้นเนี่ยให้เราใส่รหัสผ่านนะที่เราคิดไว้แล้วนะฮะ รหัสผ่านนะผมก็สมมุติละกันนะฮะ โอเค โอเคฮะ เมื่อสักครู่นี้ผมใช้รหัสผ่านที่เป็นตัวเลขอย่างเดียวมันไม่อนุญาตนะครับมันก็จะบอกให้เราให้เลือกรหัสผ่านที่ปลอดภัยกว่านะครับ เพราะว่าตัวเลขอย่างเดียวตัวอักษรอย่างเดียวเนี่ยมันไม่ปลอดภัยนะครับ แล้วก็ให้ใช้ตัวอักษรผสมกับตัวเลขไปนะครับ ตัวอักษรก็อาจจะมีตัวใหญ่ด้วยตัวเล็กด้วยนะฮะ จะปลอดภัยกว่า โอเคจากนั้นเนี่ยให้เรายืนยันรหัสผ่านอีกทีหนึ่งนะฮะก็คือพิมพ์เหมือนเดิมกับด้านบน โอเคจากนั้นก็เลื่อนขึ้นไปหน่อยหนึ่งนะฮะเอานิ้วจิ้มที่ถัดไป โอเคจากนั้นเนี่ยเขาก็จะให้เราใส่หมายเลขโทรศัพท์นะครับตรงนี้นะครับมันจะเห็นวงเล็บว่ามันบอกไม่บังคับนะฮะเราสามารถที่จะมาเพิ่มเองทีหลังได้กรณีที่เรายังไม่แน่ใจนะครับอันนี้เดี๋ยวผมข้ามไปนะฮะว่าผมยังไม่ใส่นะฮะอีกหน่อยก็ค่อยมาใส่ก็ได้เพื่ออะไรครับเบอร์โทรศัพท์ก็เหมือนกับข้อมูลเมื่อสักครู่นี้ที่ผมบอกว่าให้ใส่ข้อมูลตามจริงนะครับเผื่อว่าอีกหน่อยมีปัญหาปุ๊บเนี่ยเราก็จะมียืนยันทั้งข้อมูลเราแล้วก็ยืนยันทั้งหมายเลขโทรศัพท์ซึ่งเป็นข้อดีนะฮะในการที่จะกู้ข้อมูลกลับมานะครับต่อไปเขาให้ใส่ที่อยู่อีเมลสำรองตรงนี้เขาก็บอกไม่บังคับเช่นกันนะฮะแต่ว่าก็อย่างที่บอกว่าควรจะใส่นะครับหาบัญชี อีกสักบัญชีหนึ่งมาใส่เพื่อกันไว้นะครับบัญชีนั้นก็อาจจะปล่อยเปล่าๆไปไม่เป็นไรนะครับแต่กันไว้ก่อนนะฮะเพราะว่าบางทีเราก็ไม่รู้ว่าบัญชีแรกเนี่ยเราใช้ไปนานๆปุ๊บเนี่ยมันจะเกิดอุบัติเหตุอะไรหรือเปล่านะครับทุกอย่างในนี้นะครับหลังจากที่ใส่ข้อมูลไปให้เราทำการจดไว้ด้วยนะฮะ จดไว้ในอะไรก็ได้นะครับที่อีกหน่อยเนี่ยผมเชื่อว่าถ้าใช้ไปนานๆแล้วผมว่าลืมแน่นอนนะครับจดไว้ก่อนนะฮะแล้วก็ให้เราใส่นะครับตรงนี้ก็บังคับนะวันเดือนปีเกิดนะฮะ แล้วก็เดือนเนี่ยเขาก็ให้เลือกเป็น list อย่างนี้ขึ้นมานะฮะเราก็เลือกไป โอเค ปีนี้ให้ใส่เป็นปีคริสต์ศักราชนะครับ โอเค จากนั้นมันก็ให้ขึ้นใส่เพศนะครับสังเกตว่ามันมีให้เลือกได้ว่าหญิงชายแน่นอนแหละแต่ว่ามันมีเรื่องว่าไม่ต้องการตอบนะฮะแล้วก็ที่กำหนดเองด้วยไม่ต้องการตอบนี่ก็อาจจะเราไม่อยากโชว์ว่าเราเพศอะไรเท่านั้นนะฮะไม่มีอะไรครับผมเลือกเพศชายไป โอเคพอเราใส่เสร็จแล้วนะฮะจากนั้นเราก็กดถัดไปนะฮะ จากนั้นเนี่ยในมือถือมันก็เด้งขึ้นมาข้างล่างเห็นไหมว่าให้บันทึกรหัสผ่านไหมแล้วแต่เลยนะครับอยากจะบันทึกไว้เลยก็ได้เวลาเราจะมาเข้า Gmail อีกทีหนึ่งนะครับครั้งต่อๆไปเราจะได้ไม่ต้องมานั่งใส่รหัสนะฮะแต่ว่าอย่าลืมนะฮะทั้งรหัสทั้งข้อมูลพวกนี้ หาที่จดไว้นะครับดีที่สุดจดไว้แบบกันเหนียวนะฮะไม่งั้นอีกหน่อยเนี่ยอาจจะลืมได้นะครับโอเค อันนี้ผมเลือกที่จะไม่ต้องบันทึกนะฮะผมก็นิ้วจิ้มไปที่ไม่ต้องเลย จากนั้นเนี่ยให้เราเลื่อนนะฮะเลื่อนลงมานะฮะ มันก็จะเป็นกฎเกณฑ์นะฮะของเขานะครับซึ่งผมคิดว่าคงไม่มีใครอ่านรวมถึงผมด้วยนะแล้วก็นิ้วจิ้มที่ฉันยอมรับไปนะฮะ ก็รอสักครู่นะครับมันกำลังประมวลผลอยู่นะฮะ โอเคครับ พอเข้ามาถึงหน้านี้ปุ๊บ แสดงว่าเราสมัครบัญชี Gmail สมบูรณ์ 100% แล้วนะครับจากจะเรียกว่า 100% ไหมก็ยังนะครับ มันก็ยังมีข้อมูลที่เมื่อกี้ผมข้ามไปนะครับ เช่นเบอร์โทรแล้วก็อีเมลสำรองพวกนั้นนะครับ อีเมลสำรองยังไม่เท่าไหร่นะฮะแต่ว่าเบอร์โทรนี่ควรจะใส่นะฮะใส่ไปก่อน นะฮะแต่ถ้ามีก็ดีนะอีเมลสำรองใส่ไปเลยนะครับ ถ้ายังไม่เกิดปัญหาเราไม่รู้สึกหรอกนะครับ แต่ผมเจอปัญหามาเยอะนะครับ แนะนำว่าให้ใส่ไว้แล้วก็จดไว้ด้วยนะครับ หน้านี้เนี่ยมันจะบอกอะไรครับ มันก็จะบอกว่าให้เราอะดาวน์โหลดแอปพลิเคชันของมันนะครับ ด้านล่างจะเห็นบอกเห็นไหมมันบอกว่าจริงๆอะปุ่มสีฟ้าเนี่ยมันบอกว่าเปิดแอป Gmail เพราะว่าผมโหลดแอปพลิเคชันไว้แล้ว มันก็เลยขึ้นเป็นปุ่มเปิดนะแต่สำหรับคนที่ยังไม่ได้โหลดเนี่ยมันอาจจะขึ้นว่าดาวน์โหลดก็ได้นะฮะแล้วก็ซ้ายมือเนี่ยมันบอกว่าใช้เวอร์ชันเว็บก็หมายถึงว่าพอเรากดเข้าไปเนี่ย มันก็จะใช้ Google Chrome นี่แหละนะครับในการเข้าถึงอีเมลนะครับไม่ใช่เป็นแอปพลิเคชันของ Gmail นะซึ่งผมก็แนะนำว่าให้ใช้แอปพลิเคชันของ Gmail สะดวกที่สุดนะฮะ เดี๋ยวเราลองไปดูในแอปของ Gmail ดูนะครับว่าเราจะสามารถล็อกอินได้ไหมนะฮะ โอเค เมื่อเข้ามาปุ๊บเนี่ยจะสังเกตว่าพอดีว่าของผมเนี่ยอันนี้บัญชี Gmail ผมนะฮะมันยังค้างอยู่นะเดี๋ยวผมจะลองเพิ่มบัญชีเข้าไป แล้วลองล็อกอินที่เราสมัครเมื่อกี้ดูว่ามันใช้ได้จริงไหมนะฮะในตัวของแอปพลิเคชัน เดี๋ยวผมก็ทำการเพิ่มบัญชีนะฮะ ผมก็เลือกเป็นบัญชีของ Google ให้เราใส่อีเมลเมื่อสักครู่นี้ที่เราสมัครนะฮะ Mr. จากนั้นเนี่ยเอานิ้วจิ้มที่ถัดไปนะ โอเคป้อนรหัสผ่าน จากนั้น กดถัดไปนะฮะ อันนี้มันก็จะให้เราใส่หมายเลขที่เมื่อกี้เราข้ามไปนะฮะอันนี้ผมก็ข้ามไปก่อนเช่นเดียวกันอันนี้เป็นบัญชีที่ผมสมัครเป็นตัวอย่างไว้สอนนะฮะแต่ว่าอย่าข้ามแบบผมนะถ้าใส่ได้ใส่เลยนะครับแนะนำนะฮะ กดข้ามไปก่อน โอเคมันก็เป็นกฎระเบียบนะฮะเราก็ไม่ต้องอ่านมันหรอกแล้วก็ฉันยอมรับไป โอเคเดี๋ยวเราไปดูกันนะฮะ สังเกตว่ามันจะมี Account ที่เพิ่งสมัครเมื่อสักครู่นี้นะครับ Mr. B ABC เห็นไหมฮะแล้วก็นิ้วจิ้มเข้าไปปุ๊บ โอเค อันนี้คือการสมัครอีเมลที่เกือบจะสมบูรณ์แล้วนะฮะอย่าลืมนะฮะอย่าลืมไปใส่เบอร์โทรแล้วก็อีเมลสำรองนะครับเชื่อผมนะฮะผมผ่านมาเยอะนะ <laughs> มันก็จะถามว่าให้เราเปิดการแจ้งเตือนไหมนะครับเวลามีอีเมลเข้ามาปุ๊บมันก็จะ อาจจะเตือนเป็น pop-up อยู่ด้านบนนะครับแล้วแต่เราเลยนะฮะ โอเค ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ การสมัคร Gmail บนมือถือง่ายๆนะฮะ